งานนี้นะครับถูกวิจารณ์ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับสาวเต้ยจรินทร์พรที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวไปร่วมงานแฟชั่นวีคที่ผ่านมานะครับแต่งานนี้เนี่ยถูกวิจารณ์เรื่องกางเกงที่ใส่ล่าสุดเนี่ยสาวเต้ยก็ได้มาพูดในประเด็นนี้บอกว่าปกติเนี่ยข้างบนเนี่ยมิดชิดมากนะแต่ข้างล่างแอบเย็นอยู่นิดนึงเรียกว่าหนาวสำหรับเต้ยนะครับเต้ยก็บอกว่าสนุกมากได้เห็นคนพูดอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นเต้ยรู้สึกว่างานแฟชั่นเนี่ยมันเป็นงานศิลปะอย่างนึงแล้วแต่นานาจิตตังความคิดเนอะแต่สำหรับเต้ยเนี่ยที่อยู่ตรงนู้นเนี่ยเต้ย enjoy มากๆเพราะปีที่แล้วเนี่ยเป็นชุดสีดำชุดนี้เนี่ยเป็นชุดสุดท้ายเลยหมายความว่าเราลองแล้วเรารู้สึกว่ามันสนุกก็เลยไปด้วยชุดนี้จะมีใครบ้างที่ไปงานแฟชั่นวีคเนี่ยแล้วใส่กางเกงตัวเดียวก็เป็นประสบการณ์มากๆค่ะเต้ยมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสนุกนะถ้าคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปถึงเรื่องความสูงอันนี้แก้ไม่ได้จริงๆก็ไม่รู้จะแก้ยังไงแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยเรา enjoy และ happy สุดๆถามว่าเสียใจไหมไม่นะไม่เสียใจเลยรู้สึกสนุกนะแล้วก็รู้สึกว่ามีความกดดันเรื่อยๆในการไปครั้งนี้เราจะได้ทำอะไรใหม่ๆออกมาอีกมีลุคใหม่ๆออกมาอีกในปีหน้าโอ้ยสำหรับแอดว่านะอย่าไปดราม่ากับเธอเลยจ้าเธอทำอะไรแล้วมั่นใจเนี่ยก็ให้เธอทำออกมาเถอะคนเรานะเวลามั่นใจอะไรแล้วเนี่ยไม่ว่าจะผิดไม่ว่าจะถูกไม่ว่าจะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะให้เขามั่นใจก่อนและเขาก็จะทำออกมาดีเนอะมันก็คือชีวิตเขามันคือตัวเขาชาวเน็ตก็เบาๆนิดนึงเนาะมาต่อกันที่หนึ่งข่าวนะครับกับครูไพบูลย์แสงเดือนที่ล่าสุดเนี่ยหันมาแต่งหญิงนะครับแต่งหน้าเต็มใส่กระโปรงนะครับเปลี่ยนชื่อมาเป็นมาดามบูลลี่สายฝอสวยใสนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยทำเอาแฟนๆเป็นห่วงนะครับเพราะเจ้าตัวเนี่ยดูไม่ร่าเริงนะครับและก็ได้โพสต์นะครับเครียดเลยประกาศขายบ้านและที่ดินโดยเจ้าตัวนะครับได้โพสต์ระบายความในใจว่าเหนื่อยว่ะอยากขายที่อยากขายบ้านใช้หนี้ให้มันจบๆไปไม่อยากเป็นที่รองรับอารมณ์ใครอีกต่อไปใครสนใจบ้านที่ดินจังหวัดเลยทักมาได้ครับขายแบบด่วนๆขายแบบขาดทุนต่อมานะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ได้โพสต์รูปบ้านตัวเองนะครับพร้อมกับข้อความประกาศขายด่วนนะครับโดยมีข้อความว่าตอนซื้อเนี่ยผมซื้อรวมตกแต่งนะครับก็เกือบประมาณหกล้านบาทแต่ตอนนี้เนี่ยขาย สี่จุดห้า ล้านต่ำกว่าราคาประเมินนะครับติดสถานที่ราชการในเมืองเลยเนี่ยทุกส่วนน้ำไม่ท่วมเงียบสงบแฮชแท็กขายเพราะจะเอาเงินไปใช้หนี้ครับสนใจลองติดต่อเข้ามาได้เลยซึ่งต่อมานะครับเจ้าตัวเนี่ยหลังที่ได้ประกาศขายบ้านเนี่ยก็ได้ออกมาไลฟ์นะครับโดยสีหน้าของอาจารย์ไพบูลย์เนี่ยประมาณเครียดเลยนะครับใน ยี่สิบ นาทีโดยที่ตนเนี่ยไม่พูดอะไรเลยนะครับงานนี้เนี่ยแฟนๆต่างเข้าไปถามนะครับด้วยความเป็นห่วงสอบถามนะครับและให้กำลังใจครูไพบูลย์เอางานนี้แอดก็งงมากนะครับเพราะว่าอย่างครูไพบูลย์เนี่ยเราเคยเห็นแกปั้นศิลปินมาหลายคนนะครับแล้วก็มีค่ายเพลงแล้วก็มีธุรกิจน้ำดื่มด้วยแล้วก็มีร้านอาหารด้วยที่ใหญ่มากๆเลยนะครับซึ่งคิดไม่ออกเลยว่าแก เป็นหนี้ถ้าเกิดแกจะมีหนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นหนี้เพื่อเอาไปต่อทุนทางธุรกิจนะแต่จะน่าจะไม่มีอะไรที่เครียดหรอกครับอันนี้เราก็ไม่แน่เหมือนกันว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงหรือคอนเทนต์ของอาจารย์เหมือนกันแต่ยังไงนะครับก็ให้กำลังใจอาจารย์ไพบูลย์นะครับแล้วก็จะติดตามผลงานอาจารย์ด้วยเพราะตอนนี้นี่โอ้โหอาจารย์ไพบูลย์ดังมากนะตอนนี้นะตั้งแต่แต่งหญิงเนี่ยออกรายการด้วยออกซิงเกิลออกเพลงออกเพลงโอ้โห นี่มีมีเพลงใหม่นะรับรองว่าสงกรานต์นี้ได้เต้นกันฉ่ำแน่นอน